ความจริงเป็นลูกของชู้
ไม่จริงครับพวกเราเปล่าเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย
คือแล้วตั๋วเรือเนี่ยมันก็ไม่ใช่ของฉันลูกฉันเป็นลูกของคุณท่านจริงๆ
ฉันมาจากพ่อฉันก็คิดแล้วล่ะว่ามีแผนคิดไม่ถึงว่าจะเลวอย่างนี้หน้าด้านที่สุด
คือ
พวกเขาสองคนวางแผนกันมาบ้านจูเพื่อต้องการสมบัติ คุณย่าไล่พวกเขาไปเลย
คุณแม่
เรื่องคงไม่ใช่แบบนี้ น้าช้างไม่เหมือนพูดโกหก
ใช่ เอาอย่างนี้นะ รอเด็กออกมาก็ให้ตรวจเลือดซะก็จะรู้ความจริงแล้ว
เย่าเซิงฉันรู้นายกับวี่ใจเป็นเพื่อนรักกัน แต่เขาทำความผิดอย่างนี้ เลิกเข้าข้างเขาเถอะนะ
เสียงซิ่ง แล้วจะใส่ร้ายคนดีล่ะฮะนั่นเป็นเลือดเนื้อบ้านจูนะ
ใส่ร้ายเหรอพวกเขาเป็นชู้กันมีหลักฐาน จะสงสัยอยู่แล้วน้าฉางไปที่ร้านทำไมบ่อยๆเดี๋ยวก็ไปดูบัญชีเดี๋ยวก็ไปประชุมอย่างวันนี้ลุงหัวบอกว่า น้าฉางไปที่ร้านหาวี่ใจแต่ว่าวี่ใจไปฟามุกเขาก็เลยแกล้งไม่สบายกลับบ้าน ที่แท้ก็แอบนัดกันไว้นี่เองอะ
ไม่จริงฉันแค่เอาของให้เขา
ยังจะโกหกอีกเหรอเธอเป็นคนหนานหยางแต่กลับเป็นความลับแปลว่าต้องมีอะไรสิ
พอแล้วหยุดเถียงกันได้แล้วปี้หยินไล่คนคนนี้ออกไปเธอออกไปจากบ้านจูแล้วห้ามเหยียบเข้ามาในบ้านจูอีกเด็ดขาด คุณแม่อย่านะคะ เชื่อฉันเถอะลูกเป็นของคุณท่านฉันไม่ได้ทำอะไรอย่ามาเกาะฉันคุณแม่
อย่ามาหน้าด้านถ้าเธอสองคนไม่ไปฉันจะแจ้งตำรวจจับฐานหลอกลวง
หลอกลวง
เหรอคุณแม่ฉันไม่ได้ทำจริงๆนะคะฉันจะไม่ยอมไปฉันไม่ได้ทำคุณแม่เชื่อฉันเถอะนะคะลูกเป็นของคุณท่านคุณแม่อาโยไล่เขาไปอย่านะปล่อยฉันฉันไม่ได้ทำ